โลสวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะหน้าสดมากนะจ๊ะวันนี้นะคะไบร์ทนะคะก็ได้แวะเข้าไปในเซเว่นมานะคะทุกคนแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากซึ่งไบร์ทเนี่ยยังไม่เคยได้ลองใช้เนาะและเขาเนี่ยเป็นเซรั่มแผ่นจ้าคือแบบหูปังมาก แต่เขาเนี่ยมีในแบบว่าขนาดไซส์ปกติมาแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเขามีวางขายในรูปแบบซองนะคะเป็นขนาดพกพานะคะ สะดวกมากนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยไบร์ทก็จะมาใช้ให้ดูกันนะคะ ว่าผลลัพธ์ที่ได้หลังจากใช้กับก่อนใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยกดไลค์ก่อน subscribe ก่อนกระดิ่งก่อน ถ้ากดครบแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยจ้า ตัวที่มาหยิบมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยจ้าทาดา ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Claire นะคะ Triple C Skin Booster Treatment Pad นะคะทุกคนเนาะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจาก Claire นะคะ แบรนด์ Claire นี่เขาดังมากนะคะทุกคนและข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเห็นผลภายใน 7 วันซีรั่มแผ่นนะคะ เคลียร์สิวอุดตันรอยดำไฮยาลูรอนิกนะคะมะนาวคาเวียร์นะคะวิซีไวท์คูณ3นะจ๊ะทุกคนนี่ คือเป็นขนาดพกพาสักทีจนได้นะคะทุกคนในซองละ 49 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้างในเนี่ยเขามีกี่แผ่นนะคะอ๋อด้านหลังเขาบอกนะคะทุกคนมีปริมาณทั้งหมด 4 แผ่นนะคะ 8 ml เนาะก็เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มลองใช้กันเลยเพราะว่าอันเนี้ยเนี่ยวิธีใช้เนี่ยไปได้อ่านมาคร่าวๆแล้วนะคะบอกว่าล้างหน้าให้สะอาดก่อนแล้วก็มาใช้เจ้าตัวนี้กันเลยนะคะ ทุกคนคือแบบว่ามันสะดวกมากจริงๆ น่าสนใจนะตัวนี้นะคะนี่ เพราะว่าไบร์ทเนี่ยซื้อมาตุนนะคะทุกคนไปซื้อมา2อันเนาะไบร์ทอยากลองใช้ไงคือรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจนะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน นี่แกะทีละแผ่นนะคะ ใช้งานทีละแผ่นเนาะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ ด้านหน้าฝั่งนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเขามีเป็น2ด้านนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง2ด้านเนาะก็จะเป็นฝั่งไมโครไฟเบอร์นะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น cotton นะคะทุกคนเนาะอ่ะ ดูคร่าวๆมานะคะ เพราะด้านหลังซองเนี่ยเขาไม่ได้มีเคลมอะไรมากเนาะและสำหรับตัวนี้นะคะเขาบอกว่าสูตรเดียวนะคะกับทรีทเมนต์นะคะที่คลินิกเลยนะจ๊ะปังมาก มาวิธีใช้นะคะ ด้านหน้านะคะเขาก็บอกว่า ให้ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ใช้ด้านเรียบนะคะไมโครไฟเบอร์เนาะด้านนี้เนาะด้านที่เป็นเรียบๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ น้องก็จะเรียบๆอย่างนี้แต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่ง cotton ก็จะมีความแบบเป็นตุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาหน่อยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่าให้เช็ดทั่วใบหน้านะคะ เป็นการช่วยสครับนะคะผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะอ่ะเริ่มใช้เลยนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าจากนั้นนะคะใช้ด้านนูนนะคะ ด้าน cotton เนาะค่อยๆกดลงนะคะ ทั่วผิวหน้านะคะ เป็นการบำรุงให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเขานะคะสามารถใช้ได้ทั้ง 6 วิธีนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าใช้ด้วยใบหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าใช้แบบใต้วงแขนของเราข้อศอกนะคะขาหนีบนะคะ หัวเข่านะคะ หรือว่าจะเป็นตาตุ่มเนาะ ซอกซ้อนที่แบบว่าแบบเป็นจุดที่แบบ อ่อนโยนอะเนาะทุกคน กลับให้ผิวมาแบบกระจ่างใสขาวใสได้นะคะ นี่ สังเกตได้ว่ามันจะมีฝุ่นมีเฟิร์นเนี่ยเห็นปะเนี่ยการล้างหน้ามันก็อาจจะไม่ได้สะอาดหมดจด 100% หรอก แต่ว่าสำลีเขาแบบแผ่นเขานุ่มมากอะทุกคน ถ้าติดใจต้องทำไงเนี่ยต้องซื้อแบบกระปุกใช่ไหม แต่แบบกระปุกก็สามารถใช้ได้นานนะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดก็60แผ่นนะคะ จุกๆไปเลย นี่เราก็ใช้ด้านเรียบนะคะ ด้านไมโครไฟเบอร์นะคะ เป็นการสครับผิวนะคะ ให้สิ่งสกปรกนะคะออกมาเนาะ นี่ ว้าว แล้วกลิ่นหอมมากทุกคน นี่วิธีใช้ด้านเรียบนะคะ ก็เสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ เราไปใช้ด้านที่เป็นตัวคัดมาค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาใช้ด้านคัตตอนตัวนี้กันเลยนะคะทุกคน คือสิ่งสกปรกออกมาเยอะจริงนะ นี่อันนี้ก็เป็นการกดๆนะคะ กดๆไปนะคะทุกคน ให้ทั่วผิวเป็นการบำรุงผิวให้เราชุ่มชื้นนะจ๊ะ แล้วแปลว่าแบบออกมาแบบเป็นซองอ่ะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันพกพาสะดวกดีเนาะแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ ถ้าใครต้องการแบบว่าบำรุงแบบ ให้มันแบบกระทัดรัดครบจบอย่างเงี้ย ตัวนี้เลยนะคะ Claire นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่มีวางขายในเซเว่นเป็นขนาดพกพานะจ๊ะนี่กดไปเลยนะคะด้านคัตตอน ว้าว ผิวสัมผัสสำลีตัวนี้นุ่มมากอะรู้สึกแบบมันไม่บาดผิวอะ ดีนะ อ่ะ เสร็จสรรพที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนดูดิเนี่ยพอเราเช็ดเสร็จปุ๊บหน้ามีความแบบใสขึ้นเลยนะ ดูสะอาดขึ้นอะ นุ่มด้วยรู้สึกว่ามันไม่แห้งตึงดีนะ ผิวสัมผัสที่ได้ลองใช้คือดีนะทุกคน นี่ครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ไบได้ลองใช้ และตอนนี้นะคะ ทุกคนไบนะคะ ก็ได้ลองใช้เจ้าผลิตภัณฑ์ค่ะของ Claire นะคะ เป็นเซรั่มแผ่นนะคะ ที่บำรุงผิวของเรานะคะ ให้นุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใสแถมยังช่วยเคลียร์รอยสิวนะคะ ไม่อุดตันนะคะ ทุกคนแล้วก็รอยดำด้วยนะ นี่ จะได้เป็นผิวประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยังไงนะคะไบนะคะแบบ ได้ลองกลับไปใช้นะคะ ให้ครบ7วันนะเพราะว่าซื้อตุนไว้แล้วนะคะ จะลองใช้ให้ครบ7วันนะคะ เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตกันนะคะใน IG Story ว่าใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าติดใจเนี่ยนะคะเดี๋ยวบอกเลยว่าไปซื้อแบบเป็นขนาดจริงของเขานะคะ ขนาดแบบกระปุกเนาะ60 แผ่นนะคะ ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมไปลองกันดูนะคะสำหรับเจ้าตัว Claire นะคะ นี่มีวางขายในเซเว่นแล้วนะ49 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนไบนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วถ้าใครนะคะอยากไปทำคลิปรีวิวตัวไหนเนี่ยลองคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย